เก้าสิบ วินาทีสุขภาพดีกับ MEGA We Care ตอนบูสต์ภูมิคุ้มกันให้มนุษย์ออฟฟิศพร้อมสู้งานหนักด้วยวิตามินรวม เรื่องจริงของคนวัยทำงานนะครับ กับชีวิตที่เรียกว่า work life balance หักโหมทำงานหนัก พักผ่อนน้อย กินอาหารไม่มีประโยชน์ ยิ่งทำซ้ำๆเป็นเวลานานแล้วล่ะก็ สิ่งเหล่านี้ครับ ส่งผลต่อร่างกายอย่างแน่นอน เพราะเมื่อทำงานหนักร่างกายจะเผาผลาญสารอาหารและวิตามินมากขึ้นทำให้ร่างกายทำงานไม่เป็นปกติ ภูมิคุ้มกันต่ำลง ร่างกายอ่อนแอ และเจ็บป่วยบ่อยครับ ดังนั้นคนวัยทำงานต้องใส่ใจและดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น โดยเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายเป็นประจำ รวมทั้งพักผ่อนให้เพียงพอครับ และเพื่อการมีสุขภาพดีให้มากเป็น สอง เท่า ต้องไม่ลืมที่จะเลือกเสริมด้วยวิตามินที่เหมาะกับคนวัยทำงานอย่างวิตามินรวม ซึ่งประกอบไปด้วยวิตามินซี วิตามินดี แร่ธาตุสังกะสี สารต้านอนุมูลอิสระ และเกลือแร่ครบถ้วนในปริมาณที่เพียงพอนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมการทำงานให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โดยวิตามินรวมจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคนสำคัญครับ ในกระบวนการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ต่อต้านเชื้อไวรัส และช่วยเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาวในการกำจัดเชื้อโรค และช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติครับ รู้อย่างนี้แล้วเหล่ามนุษย์ออฟฟิศที่ทำงานหนักต้องไม่ลืมดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย และลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังในอนาคตครับ
Mega We Care.